รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์
ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเจอกับอะไรก็ตาม อย่าติดอยู่ตรงนั้นเลย เสียใจได้เลยเท่าที่คุณต้องการ ร้องไห้ บอกพระเจ้าตรงๆไปเลยว่าคุณรู้สึกยังไง ทำทุกอย่างที่คุณอยากจะทำ แต่จงมีความหวังสำหรับอนาคตของคุณ ขอบคุณที่ร่วมชมรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวันกับเราในวันนี้ ฉันรอที่จะได้แบ่งปันสิ่งที่อยู่ในใจของฉันกับคุณ รู้ไหม ฉันค่อนข้างมั่นใจว่ามีหลายคนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ที่คุณถูกทำร้ายทางใดทางหนึ่ง และคุณก็ต้องการคำปลอบโยนมาก ซึ่งฉันรู้จักความเจ็บปวดดีว่ามันเป็นยังไง เจ็บปวดทางอารมณ์ ทางจิตใจมีเรื่องทำให้คุณกังวลที่คุณลบออกไปจากความคิดไม่ได้เลย คุณถูกปฏิเสธ หรือคุณได้สูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต ความโศกเศร้าและความโดดเดี่ยว คือเรื่องที่ฉันอยากจะพูดถึงวันนี้และพรุ่งนี้ด้วย และมันเป็นเรื่องที่ ทางหนึ่งมันก็เป็นธรรมชาติที่ต้องเจอกระบวนการของความเสียใจ แต่ถ้าคุณปล่อยทิ้งไว้นานเกินไป มันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตคุณได้ ฉันหวังว่าวันนี้ฉันจะช่วยให้คุณมีกำลังใจขึ้นมา ฉันอยากเริ่มต้นด้วยข้อพระคัมภีร์ที่ดีมาก สองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสามถึงสี่ สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงพระเมตตากรุณา พระเจ้าแห่งการหนุนใจทุกอย่าง ฉันชอบมาก พระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบาก อย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยการหนุนใจ ซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า เป็นเรื่องที่ดีมากจริงๆ ตรงนี้บอกว่าพระเจ้าหนุนใจเรา แต่ที่พระองค์หนุนใจเรา ไม่ใช่แค่เพื่อปลอบโยนใจเราเท่านั้น แต่ขณะเดียวกัน เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆคนที่กำลังเจ็บปวด เราก็จะรู้วิธีหนุนใจในแบบเดียวกับที่พระเจ้าหนุนใจเรา เพื่อจะได้หนุนใจเขาด้วย และนั่นคือสิ่งที่ฉันคาดหวังอยากจะทำในวันนี้ ฉันอยากให้คุณรู้ว่าถ้าคุณกำลังเจ็บปวดอยู่ พระเจ้าทรงห่วงใย และเราก็ห่วงใยด้วย ฉันรู้ว่าคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวกับความเจ็บปวดของคุณ ฉันเข้าใจดี แต่ฉันอธิษฐานจริงๆว่าวันนี้คุณจะมีกำลังใจมากขึ้น และช่วยให้คุณมีความหวังสำหรับอนาคตของคุณ สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบแปด กล่าวว่าเราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ ดังนั้นอาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าอย่ามองแต่สิ่งที่เราเห็นด้วยตาเปล่า แต่ให้มองด้วยใจแห่งความเชื่อ ในทุกสิ่งที่มองไม่เห็น รู้ไหมความจริงก็คือมันมีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ในโลกฝ่ายวิญญาณที่เรามองไม่เห็นด้วยตา มากกว่าโลกที่เรามองเห็น เช้านี้ฉันมาคิดดูว่าเราใช้ชีวิตบนโลกนี้ยังไงบ้าง เราวางแผนเล็กๆของเรา เราพยายามหาทางออกสำหรับอนาคตของเรา ว่าที่นี่จะเป็นยังไง ที่นั่นจะเป็นยังไง และพระเจ้ามีแผนการที่น่าทึ่งสำหรับเราทุกคน และพระองค์ต้องการให้เราวางใจในพระองค์ แม้กระทั่ง ถ้าตอนนี้คุณกำลังเผชิญสิ่งเลวร้ายที่สุดในชีวิต คุณไม่เห็นเลยว่าจะมีทางไหนที่คุณจะมีความสุขได้อีก ฉันอยากจะบอกคุณว่า พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับคุณ แล้วถ้าคุณไม่เชื่อ รู้ไหมว่าทุกสิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้า เราได้รับเพราะเราเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ เราได้รับจากพระเจ้าผ่านทางความเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ จริงๆแล้วคำว่าได้รับหมายถึงเชื่อ และคำว่าเชื่อหมายถึงได้รับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดมากแค่ไหน พระเจ้าอยากให้คุณมีความหวัง ว่าสิ่งต่างๆสามารถและเปลี่ยนแปลงได้ และคุณมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า รู้ไหม ไม่จำเป็นว่าคุณต้องอยู่คนเดียวถึงจะรู้สึกเหงา บอกตามตรงถึงคุณจะอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยผู้คน แต่ก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ ถ้าคุณขี้อาย ไม่มั่นใจ ก็อาจไม่มีใครเดินเข้ามาหาคุณพูดคุยกับคุณ มารอาจจะโกหกคุณสารพัด เขาไม่รักเธอหรอก เขาไม่สนใจเธอหรอก ออกไปจากที่นี่เถอะ ดังนั้น คุณอาจจะอยู่กับใครบางคนตอนที่คุณกำลังมีปัญหา โดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลย คุณไม่กล้าเล่าให้เขาฟัง คุณก็เลยเจ็บปวด ขณะที่คนรอบข้างหัวเราะมีความสุข แต่คุณรู้สึกเหงา คุณไม่จำเป็นว่าต้องอยู่คนเดียวจึงจะเหงาได้ บางครั้งถึงคุณอยู่คนเดียวก็อาจไม่รู้สึกเหงาเลยก็ได้ ฉันจะพูดทั้งสองอย่างอีกครั้ง ไม่จำเป็นว่าคุณต้องอยู่คนเดียวถึงจะเหงาได้ หรือคุณอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่เหงาเลย เพราะความจริงก็คือ เราไม่เคยอยู่คนเดียวจริงๆ เพราะพระเจ้าตรัสว่าพระองค์ไม่มีวันทอดทิ้งเราหรือปล่อยให้เราล้มเหลวเลย แน่นอนฉันเข้าใจว่าเราต้องการบางอย่างที่เรามองเห็นได้ด้วยตา สิ่งที่เราสัมผัสได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะคุณอยู่คนเดียว สิ่งที่ต้องทำคือ ขอให้พระเจ้านำทางคุณว่าคุณทำอะไรได้บ้าง คุณรู้ไหมบางครั้งเวลาเราเจ็บปวด เราก็อยากนั่งลง เราอยากให้มีใครสักคนทำอะไรให้เราบ้าง แต่ฉันบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะรู้สึกเหงาแค่ไหน ก็ยังมีคนรอบข้างคุณที่รู้สึกเหงาเหมือนกัน และอย่างหนึ่งที่คุณทำได้คือยื่นมือออกไปหาผู้อื่นเพื่อช่วยเหลือเขา คราวนี้เรามาพูดถึงเหตุผลของความเศร้าโศกกับความโดดเดี่ยวกันดีกว่า มีคนเคยบอกฉันว่าความเศร้ากับความเหงาเป็นปัญหาหลักสองอย่างในสังคมของเราทุกวันนี้ และฉันอยากจะบอกว่าความโศกเศร้าเวลาคุณสูญเสียครั้งใหญ่ ถือเป็นเรื่องธรรมชาติและเป็นเรื่องที่ควรจะเป็น ถ้าคุณไม่ยอมให้ตัวเองเศร้า คุณอาจจะเก็บบาดแผลมากมายไว้ข้างในที่อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดในรูปแบบอื่นๆอีกเยอะ แต่ความโศกเศร้าในทางที่ดีและเหมาะสมนั้น ต่างจากการที่เราปล่อยให้วิญญาณแห่งความเศร้าโศกเข้ามาในชีวิตคุณ ที่คุณจมอยู่ในสภาวะเศร้าแบบนั้นตลอดเวลา และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับฉันภายใต้พันธสัญญาเดิม คนสมัยนั้นได้รับอนุญาตให้เศร้าได้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง เวลาที่พวกเขาสูญเสีย แต่หลังจากนั้นพวกเขาจะต้องดำเนินชีวิตต่อไป แม้แต่พระเจ้ายังตรัสกับผู้เผยพระวจนะ ซามูเอล คนที่เจิมซาอูลให้เป็นกษัตริย์ ตอนซาอูลทำผิดพระเจ้าก็เสียใจที่ได้ตั้งเขาเป็นกษัตริย์ จนพระองค์ต้องถอดตำแหน่งนั้นออกไปจากเขา ซามูเอลทุ่มเทมากมายกับชีวิตของซาอูล เขาก็เลยผิดหวังมากๆ เขาทั้งเศร้าและคร่ำครวญถึงซาอูล และในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหก พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า เจ้าจะเป็นทุกข์เรื่องซาอูลนานเท่าใดเล่า เราได้เลือกกษัตริย์องค์หนึ่งมาแทนที่เขาแล้ว ดังนั้นพระเจ้าบอกเขาอย่างชัดเจนว่า ถึงเวลาที่เจ้าจะปล่อยเรื่องนี้ไปได้แล้ว ได้เวลาก้าวไปข้างหน้าตามแผนการใหม่ของเราแล้ว และอีกกรณีหนึ่ง หรืออีกสถานการณ์หนึ่งที่พบในเฉลยธรรมบัญญัติที่โมเสสเสียชีวิต และประชาชนได้รับอนุญาตให้ไว้ทุกข์ให้เขานาน สามสิบ วัน หลังจากครบ สามสิบ วันแล้ว พระเจ้าจึงตรัสกับโยชูวาว่าโมเสสตายแล้วได้เวลาไปต่อแล้ว เอาละฉันไม่ได้กำลังบอกว่าถ้าคุณสูญเสียคนที่รักไป คุณมีเวลาเสียใจได้ สามสิบ วันเท่านั้นนะ แบบนั้นไม่ฉลาดเลย แต่ฉันคิดว่าน่าสนใจที่พระเจ้าจำกัดเวลาไว้ทุกข์ของพวกเขา และฉันคิดว่านี่เป็นข้อความมาถึงพวกเราด้วย ว่าคุณจะไม่ปล่อยให้มันเป็นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อเช้านี้มีคนมาคุยกับฉัน เรื่องที่พ่อของเขาเสียชีวิตที่ พ่อกับแม่เขาแต่งงานกันมา หกสิบห้า ปี ถือเป็นเวลาที่นานมากที่คนจะอยู่ด้วยกัน เขาเล่าให้ฉันฟังว่ามันยากแค่ไหนสำหรับแม่ของเขา เป็นเวลา สี่ เดือนแล้วที่พ่อของเขาจากไป และเขาบอกว่ามีคนบอกว่าต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปี ซึ่งเข้าใจได้ แต่ก็อาจจะมีบางครั้งที่คุณไปเจออะไรบางอย่างทำให้นึกถึงคนที่เสียไป หรือมีใครบางคนพูดอะไรบางอย่างในเวลานั้นๆที่ทำให้คุณรู้สึกถึงคลื่นของความเหงา หรือความเศร้าใจเรื่องนั้น แต่สิ่งที่ฉันอยากให้คุณจำไว้คือ ถ้าคุณยังมีชีวิตยังหายใจ พระเจ้าก็มีแผนการสำหรับชีวิตคุณ และพระเจ้ามีจุดมุ่งหมายสำหรับชีวิตคุณ ที่คุณไม่ควรพลาดมันไป ด้วยการยึดติดอยู่กับสิ่งที่มันเคยเป็น ที่ไม่มีทางกลับเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว อาเมนไหม โอเค คนเราอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวได้ เพราะความขี้อายมากๆ พวกเขาจะอยู่แคบๆ ไม่เคยออกไปหาใครเลย พวกเขาแยกตัวเองโดดเดี่ยว และหวังว่าคนอื่นจะเข้าหาเขา คนอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเศร้าโศกได้ เพราะพวกเขาเคยถูกปฏิเสธ เคยถูกทำร้าย มีชีวิตวัยเด็กที่ไม่ถูกต้องที่เจ็บปวดก็คือฉันเองหรือกับอีกหลายคน และจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน ฉันเลยไม่รู้สึกว่าตัวเองเข้ากับใครได้เลย ฉันมีความลับที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ข้างในที่ไม่สามารถบอกใครได้ ฉะนั้นฉันจึงรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจฉัน ฉันอยากรู้จังเลยว่ามีกี่คนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ที่รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจคุณเลยจริงๆ แต่ว่าพระเจ้าเข้าใจนะ ในพระคัมภีร์บอกว่าเรามีมหาปุโรหิตอยู่ในฮีบรูบทที่สี่ ข้อสิบห้า สิบหก เรามีมหาปุโรหิตคือพระเยซู ผู้ทรงเข้าใจความอ่อนแอของเรา การด้อยความสามารถของเรา อารมณ์ของเรา พระองค์เข้าใจเรา เพราะพระองค์เคยอยู่ในร่างกายเหมือนกับเรา และพระองค์เคยผ่านทุกอย่างที่เราเจอ ฉะนั้นเรื่องนี้ทำให้ฉันอุ่นใจเสมอ ว่าพระเยซูรู้พระองค์เข้าใจฉัน และทรงอยู่กับเราตลอดเวลา และพระองค์ทรงรักเรา คนเราอาจจะโดดเดี่ยว หรือเศร้าโศกเพราะการหย่าร้าง เพราะคนที่คุณรักเสียชีวิต หรือผู้ที่สูงวัย บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนชีวิตกำลังจะจบแล้ว ไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้ว ฉันขอย้ำอีกครั้ง ตราบใดที่คุณยังหายใจและมีชีวิตอยู่ พระเจ้าก็มีเป้าหมายและแผนการสำหรับคุณ สิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ คือการมองข้ามตัวเอง แล้วดูว่าเราทำอะไรเพื่อคนอื่นได้บ้าง ฉันรู้ว่าฉันพูดประโยคนี้ตลอดเวลาในการเทศนาหลายๆครั้งของฉัน จนบางทีคุณคิดว่าอาจารย์จอยซ์นี่ไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกเรื่องนะ แต่ฉันจะบอกว่ามันน่าจะเป็นคำตอบสำหรับเรื่องส่วนใหญ่เลยแหละ ก็คือการไม่คิดถึง ตัวเองมากจนเกินไป แต่คิดถึงคนอื่นที่เจอสถานการณ์เดียวกันหรือแย่กว่าที่เราเจอ คนที่ช่วงเปลี่ยนแปลงชีวิตอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวได้ คุณเกษียณแล้วคุณจะทำอะไรต่อล่ะ เด็กๆจบการศึกษา ย้ายออกจากบ้าน ไปเรียนมหาวิทยาลัย หรือคุณอาจจะมีลูกเล็กๆหลายคนที่บ้าน ที่ตอนนี้เขาเริ่มเข้าเรียนอนุบาลแล้ว หรือป หนึ่ง หรืออะไรก็ตาม นึกออกไหมพ่อแม่บางคนอาจจะตื่นเต้น แต่สุดท้ายพวกเขาต้องอยู่บ้านตามลำพัง แต่คนอื่นๆ ฉันหมายความว่าฉันเคยเห็นคุณแม่หลายคนต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆ เพราะเรื่องที่พวกเธอเคยวุ่นวายทั้งวัน กลายเป็นเรื่องที่เธอไม่ต้องทำอีกแล้ว และแน่นอนการสูญเสียคนที่รัก การตายของคู่สมรส การตายของลูก การตายของแม่หรือพ่อ พี่สาวหรือน้องชายหรือแม้แต่เพื่อนที่สนิทมากๆก็อาจเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก แต่ถ้าคุณเข้าหาพระเจ้า แล้วยอมพระองค์ตั้งแต่แรก ให้พระองค์ปลอบโยนคุณ แทนที่จะคิดถึงแต่สิ่งที่คุณสูญเสีย ให้นึกถึงสิ่งดีๆจากความสัมพันธ์นั้น ทุกความทรงจำดีๆที่คุณจำได้ และจงดีใจที่คุณเคยมีพวกเขาในชีวิตเท่าที่คุณเคยอยู่ด้วยกับเขา รู้ไหมฉันเริ่มรู้ตัวแล้ว อาจจะฟังดูน่าขนลุกพอๆกับคำสอนเรื่องความคิด ฉันคิดว่าทุกปัญหาที่เรามีเชื่อมโยงกับความคิดของเรา มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองยังไง หรือเราจะคิดเรื่องนั้นยังไง คุณรู้ไหมความจริงของเรื่องนี้ก็คือ เมื่อไหร่ที่เราเศร้า เพราะเราสูญเสียใครบางคนในชีวิตไป จริงๆเรากำลังเสียใจกับตัวเอง เพราะเราเองที่เป็นคนสูญเสีย ถ้าคนคนนั้นเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์เขาก็ได้ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่ามาก ที่เราอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ช่วยหยุดความเจ็บปวดได้ และบางครั้งคุณแค่ต้องปล่อยให้ความเจ็บปวดเข้ามา คุณต้องปล่อยให้ตัวเองเจ็บปวด และวางใจว่าพระเจ้าจะช่วยปลอบโยน และคุณจะผ่านมันไปได้ คุณจะข้ามมันไปได้ คุณยังมีชีวิตที่เหลืออีกยาว และพระเจ้ามีแผนการใหม่ที่พระองค์จะเจิมให้คุณมีความหวังขึ้นมา ความหวังคือทัศนคติเชิงบวกว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณได้ทุกเมื่อ อีกช่วงเวลาหนึ่งที่ถือว่าเป็นเวลาที่ยากสำหรับคนเราก็คือตอนเกษียณ นึกออกไหม คราวนี้คุณไม่รู้จะทำอะไรต่อดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตัวตนของคุณผูกติดอยู่กับงานของคุณมากๆ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้ว และตอนนี้ฉันเป็นใคร คือคุณไม่ใช่งานนะ คุณควรจะแยกตัวตนของคุณออกจากการงานที่คุณทำเสมอ ฉันเองก็คิดเรื่องนี้มานานแล้ว นึกออกไหม ถ้าฉันไม่สามารถเป็นผู้นำของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์และทำสิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ ฉันก็ยังจะเป็นคนสำคัญที่พระเจ้ารัก เพราะฉันจะไม่ให้คุณค่าและความหมายของฉันผูกติดอยู่กับสิ่งที่ฉันทำ แต่อยู่ในตัวตนที่ฉันเป็นในพระคริสต์ คุณอาจเป็นคนที่ต้องเสียบ้านของคุณไป จากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ลองคิดภาพดูสิ สูญเสียภาพทั้งหมดของคุณ สิ่งที่คุณเก็บไว้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาของขวัญที่มีคนมอบให้คุณ เสื้อผ้าของคุณหายไปหมด บ้านของคุณก็พังเสียหาย ลองนึกภาพดูว่ามันทำใจยากแค่ไหน ฉันเคยเห็นคนที่ปล่อยให้เรื่องพวกนี้ทำร้ายเขา ทำให้พวกเขาตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า แต่ฉันก็เคยเห็นคนที่พูดว่า ฉันยังมีชีวิตอยู่ ของพวกนั้นก็แค่สิ่งของ ฉันหาใหม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วมันอยู่ที่มุมมองของเรา หรือทัศนคติที่เราอยากจะมี พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวบางครั้งก็อาจจะรู้สึกเหงามาก ฉันเข้าใจดี ฉันเองก็เคยเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งไม่นานเท่าไหร่หลังจากที่ลูกชายคนแรกคลอดขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้านำเดฟไมเยอร์มาหาฉัน ฉันแต่งงานกับเขาตอนที่ลูกชายของฉันอายุได้แค่หนึ่งขวบนิดๆ หนึ่งขวบไม่ถึงหนึ่งเดือนเต็มด้วยซ้ำ แต่ก็มีช่วงเวลาสั้นๆที่ฉันได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ผู้ชายคนแรกที่ฉันแต่งงานด้วยไม่ได้มีความเป็นพ่ออยู่แล้ว ดังนั้นก็มองได้ว่าฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอด ซึ่งฉันรู้ว่ามันยาก ฉันรู้ว่าข้าวของก็แพง ไม่ง่ายเลย คุณต้องตัดสินใจทุกเรื่องเองทั้งหมด แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า พระเจ้าจะประทานพระคุณในจุดที่คุณอยู่เสมอ และฉันเชื่ออย่างนั้นจริงๆ ฉันเชื่อว่าถ้าคุณเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว พระเจ้าจะประทานพระคุณให้คุณสามารถทำทุกอย่างที่ต้องทำได้ พระองค์ พระองค์จะประทานพระคุณอย่างที่คนอื่นไม่มี แต่ที่สำคัญคือคุณต้องรักษาท่าทีที่ดีไว้ คุณรู้ไหมมันยากมากที่จะมีพระคุณของพระเจ้าและบ่นไปด้วยตลอดเวลากับสถานการณ์ของเรา ดังนั้นจงให้คำพูดของคุณสอดคล้องกับพระวจนะพระเจ้า และบอกว่าฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะเสริมกำลังฉันทุกวันและประทานความสามารถให้ฉันทำสิ่งที่ฉันต้องทำได้ สื่อสารและสร้างความสามัคคีธรรมกับคนอื่นๆที่เจอสถานการณ์เดียวกับคุณ ไม่ใช่ให้คุณมารวมตัวกันบ่นว่ามันยากแค่ไหน แต่เพื่อให้คุณได้แบ่งปันวิธีการต่างๆที่คุณใช้รับมือกับความท้าทายที่คุณเจอ นอกจากนี้ฉันยังเชื่อว่าความเจ็บป่วย หรือความเจ็บปวดในร่างกายของคุณอาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ อาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆ แม้คุณจะบอกว่าคุณอยู่ในห้องที่มีคนมากมายและคุณเกิดเจ็บหลังขึ้นมา เจ็บมากจนทนไม่ไหว ขณะที่คนอื่นๆกลับหัวเราะมีความสุข จนคุณคิดว่ามีใครรู้บ้างไหมว่าฉันรู้สึกยังไง ใช่แล้ว พระเยซูทรงรู้ พระองค์รู้ดีว่าคุณรู้สึกยังไง พระองค์เข้าใจคุณ พระองค์รู้ว่าคุณรู้สึกยังไง และพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตคุณ คำว่าโดดเดี่ยว ความหมายหลักของคำนี้คือถูกละทิ้ง รู้ไหมฉันรู้ว่าการถูกทิ้งเป็นยังไง คุณอาจจะมองฉันตอนนี้เห็นฉันมีชีวิตที่ดี ออกรายการทีวี แบ่งปันข่าวประเสริฐกับผู้คนทั่วโลก ฉันได้เขียนหนังสือมากมาย ซึ่ง พระเจ้าดีกับฉันมาก แต่รู้ไหมมีช่วงหนึ่งในชีวิตฉัน ด้วยสถานการณ์ต่างๆทั้งหมดฉันเคยเป็นคนเร่ร่อน ฉันไม่เคยต้องนอนข้างถนนนะ แต่ตอนที่ฉันออกจากโรงพยาบาลตอนคลอดลูกคนแรก สามีของฉัน ผู้ชายที่ฉันแต่งงานด้วยคนแรก ฉันควรจะเรียกว่าเด็กผู้ชายที่ฉันแต่งงานด้วยมากกว่า ฉันอายุสิบแปดปี เขาอายุสิบเก้าปี ยังคิดอะไรไม่ได้ทั้งคู่ ระหว่างที่ฉันตั้งท้อง เขาทิ้งฉันไป ทิ้งฉันไปอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ห่างจากที่ที่เราอยู่แค่สองช่วงตึก เพราะฉะนั้นตอนที่ฉันออกจากโรงพยาบาลกับลูก ฉันก็ไม่รู้จะไปที่ไหน ซึ่งเขาก็มารับฉันนะ แต่สุดท้ายเขาโทรหาญาติของเขา ผู้หญิงที่เคยแต่งงานกับพี่ชายของเขา แต่แยกกันแล้ว เขารู้ว่าเธอเป็นคริสเตียน ก็เลยรู้สึกว่าบางทีเธออาจจะช่วยได้ เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่ดี ซึ่งเธอก็ดีจริงๆ เธอให้เรามาอาศัยอยู่ที่บ้านของเธอ แต่ฉันถูกทิ้ง ตอนที่ฉันแต่งงานกับเขาแรกๆ เราไปแคลิฟอร์เนีย แต่เราไปอัลบูเคอร์คี นิวเม็กซิโกก่อน ซึ่งมีอยู่คืนนึงเขาไม่กลับบ้าน ทิ้งฉันไว้ที่นั่น แล้วเขาก็ทำแบบเดียวกันอีกที่แคลิฟอร์เนีย ดังนั้นฉันเข้าใจดีทั้งความเหงาและความเจ็บปวดจากการถูกทิ้ง แต่คุณรู้อะไรไหม ดูฉันตอนนี้สิ และนี่คือเรื่องที่ฉันอยากให้คุณเข้าใจในวันนี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเจอกับอะไรก็ตาม อย่าติดอยู่ตรงนั้นเลย เสียใจได้เลยเท่าที่คุณต้องการ ร้องไห้ บอกพระเจ้าตรงๆไปเลยว่าคุณรู้สึกยังไง ทำทุกอย่างที่คุณอยากจะทำ แต่จงมีความหวังสำหรับอนาคตของคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่าแม้ว่าจะดูหมดหวังแล้ว แต่อับราฮัมยังมีความหวังด้วยความเชื่อ ว่าเขาจะได้เห็นพระสัญญาของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตเขา คุณรู้ไหมมีตัวอย่างในพระคัมภีร์ที่น่าทึ่งมากมาย พระเยซูก็ถูกทิ้งบนไม้กางเขน พระองค์ตรัสว่าพระเจ้าของข้าพระองค์ทำไมพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ ลองคิดดูสิ ลองคิดภาพตามดู ในสวนเกสเสมนี พระองค์ถามสาวกว่าเจ้าอธิษฐานกับเราสักชั่วโมงหนึ่งไม่ได้หรือ แต่ทุกคนก็ผล็อยหลับไป ลองคิดดูสิว่าพระองค์ต้องเจอกับอะไร พระองค์รู้ว่ากำลังเผชิญกับอะไร พระองค์จะต้องผ่านอะไรบ้าง แล้วเพื่อนที่ดีที่สุด สิบสองคนที่พระองค์ได้ ทุ่มเททั้งหมดที่มีให้ แค่จะอยู่ให้นานหนึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้ ที่จะอธิษฐานกับพระองค์ ให้กำลังใจพระองค์ ไม่น่าแปลกใจเลยที่พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเข้าใจเรา เพราะพระองค์ถูกทดลองทุกประการเหมือนที่เราต้องเจอ แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ยังไม่เคยทำบาป อาจารย์เปาโลถูกทิ้ง ฟังตรงนี้ สองทิโมธีบทที่สี่ข้อสิบสี่ถึงสิบเจ็ด อเล็กซานเดอร์ช่างทองแดงคนนั้นทำร้ายข้าพเจ้าอย่างมากมาย องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงโทษเขาให้สมกับการกระทำของเขา ท่านจงระวังเขาให้ดีด้วยเพราะเขาคัดค้านคำสอนของเราอย่างรุนแรง ในการแก้คดีเบื้องต้นของข้าพเจ้านั้นจริงๆก็คือการทดลองในการทดลองครั้งแรกของข้าพเจ้าไม่มีใครอยู่เคียงข้างข้าพเจ้าสักคนเดียว พวกเขาทิ้งข้าพเจ้าไปหมด ขออย่าให้พวกเขาต้องรับโทษเลยฉันชอบมาก เขาบอกว่าฟังนะทุกคนไปหมดทุกคนทิ้งฉันไปหมดเลยคนเหล่านี้ที่อาจารย์เปาโลทุ่มเททั้งชีวิตของเขาให้ตอนที่อาจารย์เปาโลต้องการพวกเขาพวกเขาก็ไม่ได้อยู่เคียงข้างแต่คำตอบแรกของอาจารย์เปาโลคือขออย่าให้พวกเขาต้องรับโทษเลย ฉันขอบอกคุณบางอย่างว่าถ้าคุณอธิษฐานอวยพรให้คนที่ทำร้ายคุณได้แล้วก็ว้าวคุณกำลังก้าวสู่ความก้าวหน้าครั้งใหญ่เลยแหละ ฟังตรงนี้ค่ะอย่างไรก็ดีองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนอยู่ใกล้ฉันชอบมากคุณอาจไม่รู้สึกถึงการทรงสถิตของพระเจ้าตอนนี้เลย คุณมองไม่เห็นพระองค์ด้วยตาเปล่า แต่พระเจ้าทรงอยู่กับคุณ ฉันอยากให้คุณเข้าใจเรื่องนี้วันนี้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับคุณ พระองค์มีแผนการสำหรับคุณ ทุกสิ่งต้องมีจุดสิ้นสุดแต่การสิ้นสุดนั้นย่อมเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่เสมอ จำประโยคนี้ไว้ในใจเลยได้ไหมจุดสิ้นสุดคือจุดที่เริ่มต้นสิ่งใหม่เสมอวันนี้ฉันไม่มีคำพูดไหนให้คุณ ที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดที่คุณรู้สึกได้ แต่ถ้าคุณก้าวไปข้างหน้าและรู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้นในทางที่ดียอมให้พระเจ้านำทางคุณให้ผ่านไปได้คุณก็จะออกมาจากตรงนั้นได้กลายเป็นคนที่ถูกเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปคุณรู้ไหมไม่มีอะไรทำให้มารโกรธได้มากไปกว่าการที่คุณรับเอาความเจ็บปวดที่เคยผ่านมา แล้วใช้สิ่งนั้น เพื่อปลอบโยนคนอื่นๆที่กำลังเจอเรื่องเดียวกันกับที่คุณเคยผ่านมาแต่คุณได้รับการปลดปล่อยแล้ว และไม่ว่ายังไงก็ตาม จงมองดูสิ่งที่คุณเหลืออยู่อย่าเอาแต่มองสิ่งที่คุณเสียไป นั่นเป็นข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่เราอาจจะทำคือการเอาแต่มองหรือพูดถึงสิ่งที่เราเสียไปแล้ว โดยที่ไม่เหลียวกลับมาดูเลยว่าเรายังเหลืออะไรอยู่บ้าง คุณมีความรักของพระเจ้าเสมอพระองค์ตรัสว่าจะไม่มีวันหยุดรักคุณความรักของพระองค์ไม่มีเงื่อนไขไม่มีวันไหนในชีวิตคุณที่พระเจ้าไม่รักคุณดังนั้นอย่ารู้สึกว่าไม่มีใครรักคุณเพราะพระเจ้าทรงรักคุณและพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตคุณ มองดูสิ่งที่คุณมีไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่มีและโปรดจำไว้ว่าเวลาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ จับตามองดูที่อนาคตแม้ว่าคุณไม่สามารถมองเห็นว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ให้คุณมองดูที่อนาคตและบอกว่าฉันเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉัน